ค่า maintenance ตัว Lexus แพงไหม
อ่าพี่บอกเป็นอย่างนี้ดีกว่าลูกอ่าประเด็นการดูแลรถเนี่ยมันมีแยกเป็นสองเรื่องเรื่องเสื่อมกับเรื่องเสียเสื่อมนี่คือใช้ไม่ใช้เดี๋ยวมันหมดอายุ
ครับ ครับ อืม
กับเรื่องเสียเนี่ยนานๆทีเขาเรียกอยู่ดีอะอย่างอ่า อี ซี ยู เสีย
ครับผม
ไอ้พวกนี้มันมันไม่ได้ว่าเสียทุกคันนานๆทีมันเสีย
ครับ ครับ
หรือบังเอิญมันเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกเรื่องของค่าเสื่อมในการดูแลรักษาก็ maintenance เหมือนทั่วไป
ครับ ครับ
อ่าส่วนในเรื่องเสียพี่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้เสียอยู่แล้วอันนี้คือข้อดีของ
ครับ
Lexus เลยเพราะฉะนั้นอย่างรถพี่เนี่ยอ่าอย่าง
ครับ
ไอ เอส Gen สอง ที่เราเคยถ่ายไป
อ่าฮะ ครับ
พี่เคยรวบรวมค่า maintenance ทั้งหมดทั้งเสื่อมทั้งเสียรวมกันหกปี หกหมื่น โลเนี่ยพี่ซ่อมไปประมาณ เจ็ดแปด หมื่นเอง
ถือว่าน้อยมากถูกมากด้วยนะ
น้อยมากน้อยมากๆครับ
อ่าครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปดูอีกหนึ่งแนวทางการแต่งนะครับสำหรับคนที่ใช้ Lexus ตัว ไอ เอส สามร้อย เอช Gen สาม นั้นเพื่อนนี่เลย นี่คลิปนี้พามาดูนะ ไอ เอส สามร้อย เอช Gen สาม เพื่อนนะนี่แต่งเต็มนะคันนี้ของแต่งโดยรวม ประมาณ เจ็ดแสน นะครับทุกคนนะก่อนหน้านี้เรารีวิวไปแล้วนั่นก็คือจะเป็น ไอ เอส เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นโฉม Gen สองนะเพื่อนนะเนี่ยคันนี้ผมชอบมากมันดูแบบมันดูซิ่งมันดูวัยรุ่นมากเลยเนาะเพื่อนเนาะแต่ว่านี่พามาดูโฉมล่าสุดแล้วกันนะเพื่อนนะนี่ เป็นไฟหน้าตัว minor change แล้วเพื่อนนะนี่ก็จะดูแบบดูล้ำสมัยขึ้นมานะเพื่อนเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยพามาดูเนาะว่าคันนี้ทางเจ้าของรถพี่โจแล้วกันมีทำอะไรบ้างสำหรับใครที่ใช้ตัว Gen สาม อยู่ลองดูคันนี้ได้ก็จะมีพวกชุดแต่งรอบคันมีเปลี่ยนล้อเปลี่ยนเบรกมีเปลี่ยนช่วงล่างด้วยนะทุกคนปกติอย่างที่รู้คือ Lexus อ่ะส่วนใหญ่ที่ผมมาถ่ายนะแทบจะไม่มีใครแบบเปลี่ยนช่วงล่างเลยแต่ว่าคันนี้ก็เจ้าของรถเปลี่ยนเป็นช่วงล่างแล้วก็โหลดลงมาด้วยนะเพื่อนนะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาถามเนาะว่าคันนี้มีรายละเอียดอ่า detail อะไรบ้างสำหรับใครที่ใช้ Lexus อยู่ก็ลองดูคันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งนะใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชม ไอ เอส สามร้อย เอช คันนี้กันเลยครับผมไปไปครับทุกคนไปรับชม Lexus ไอ เอส สามร้อย เอช Gen สาม กันเลยครับผมไปหาทางพี่โจเลยพี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคลิปนี้รบกวนมารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับพี่โจ
อ่า
อ่าเดี๋ยวให้พี่โจแนะนำหน่อยคันนี้เป็น Lexus ตัวไหนครับพี่โจ
อ่าอันนี้เป็น Lexus ไอ เอส สามร้อย เอช หรือเราเรียกกันว่า Gen สาม ตั้งแต่ปี สิบสาม จนถึงปี ยี่สิบ
อ่าครับผม
อ่าก็คือจะเป็นโฉมนี้ซึ่ง
ครับ
อันนี้คือเราอัปเกรดของแต่งเกือบทั้งคันเลยครับ
ครับต้องบอกเลยว่าคันนี้ของแต่งแพงกว่าตัวรถอีกทัวร์พี่
ถูกอันนี้ของแต่งแพงกว่าตัวรถเพราะว่าเจ้าของรถเนี่ยจัดสุดทุกจุดเลย
อ่า ครับผม
อ่า
คันนี้ต้องบอกเลยว่าจะใหม่กว่าตัว ไอ เอส ที่ผมมารีวิวคันก่อนหน้านี้ถูกไหมครับพี่โจ
ถูกต้องครับครั้งที่แล้วก็คือ Gen สอง
อ๋อ
อ่าอันนี้คือ Gen ถัดมาคือ Gen สาม
ครับ ถามนิดนึงพี่โจต่างกันเยอะไหม Gen สองกับ Gen สาม
อ่าจริงๆต่างกันเยอะครับ
ครับ
ทั้งแพลตฟอร์มทั้ง เครื่องยนต์อะไรพวกนี้ต่างกันเยอะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นไฮบริดแล้วด้วย
ครับ อืม อ่าครับผมเผื่อใครนึกหน้าไม่ออกนี่
อ่า
ทุกคนผมไม่ดู อันนี้คือ Gen สองถูกไหมพี่โจ
ถูกต้องครับ
นี่ คันนี้เรารีวิวไปแล้วนะ คันนี้ก็จะแนวแบบแต่งซิ่งไปเลยนะเพื่อน หรือว่าใครที่ยังไม่เคยดูคลิปสามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้นะ เรารีวิวคันนี้ไปแล้ว เป็น ไอ เอส นั้นเพื่อนนะ คันนี้เป็น Gen สอง แต่งซิ่งนั้นเพื่อนนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุย Gen สาม กันดีกว่าพี่โจว่าคันนี้มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างเนาะ อย่างคันนี้ด้านหน้าทำอะไรบ้างครับพี่
อ่าด้านหน้าคันนี้ก็คือเปลี่ยนไฟหน้าเป็น minor change
อ่าครับ
เปลี่ยนไฟ Nike เป็นของ minor change
ครับ
อ่าแล้วก็เปลี่ยนกันชนหน้าแต่ง
ครับ
อันนี้เป็นของแต่งนะครับอ่าแล้วก็ลิ้นหน้า
ครับ อ่าครับผม
แต่ง อ่า
อันนี้ถามนิดนึงพี่โจ
ก็คือหน้าใหม่
หน้าเดิมมันใช่หน้านี้ป่ะพี่
หน้าเดิมไม่ใช่หน้านี้ครับหน้าเดิมมันจะดูอ่าไฟไฟหน้าเนี่ยมันจะเว้าลงมาข้างล่างแต่อันนี้มันตัดขึ้นไปข้างบนก็คืออันนี้ดูสวยกว่าเยอะครับอ่า
ครับ อ๋อ อ่าครับ ผมถามนิดนึงมันต้องดัดแปลงสายไฟไหมพี่ เพราะว่าไฟมันคนละรูปทรงกันเลยถูกไหมครับ
อ่าถ้าถ้าเป็นของพี่เนี่ยไม่ดัดแปลงเพราะว่าพี่ให้เขาแปลงมาจากที่เมืองนอก
ครับ อ๋อ
ก็คือมาถึงเมืองไทยแล้วก็เสียบได้เลย
อ๋อเสียบปลั๊กได้เลยไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟอะไรเลย
ใช่ครับ ถูกต้องเพราะว่าพี่สั่งของทุกชิ้นพี่เช็ค interface เช็คสเปครถก่อน
อ่าครับผมอ่ะทุกคนเรามาดูไฟหน้านิดนึง
อ่า
อันนี้คือไฟหน้าตัว Minor Change ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อ ไฟหน้ามันจะแยกกับตัว Nike แล้วถูกไหมพี่
ถูกต้องถูกต้อง
อ่า เพราะว่าถ้าเกิดตัวเก่าคือไอตัว Nike อ่ะมันจะยังอยู่ในโคมถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่า แต่ว่าคือพอมันเป็น gen ใหม่แล้วเขาก็จะแยกกันแล้วนั้นเพื่อนนะ เผื่อใครที่สนใจอยากจะแปลงถามนิดนึงพี่โจ ถ้าเกิดเพื่อนๆขับ Gen สองอยู่แปลงหน้า Gen สามได้ไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็จะเจนสองก็จะแปลงได้แบบคันสีน้ำเงินตรงนู้นเลย
อ๋อ อ๋อ โอเค ก็ Gen สองยังไม่สามารถอ่าแยกตัว Nike ลงมาได้ถูกป่ะพี่
ใช่ครับ
อ๋อ จะต้องเป็น Gen สามอย่างเดียว
ถูกต้องแต่ตอนนี้
โอเค
เจนสามด้านหน้าสามารถแปลงเป็นลูกที่สามก็คือโฉมปัจจุบันได้
อ่าครับผม
อ่าแต่ด้านหลังยังไม่ได้
อื
พี่ก็เลยยังไม่โปรโมทพี่ยังรู้สึกว่ามันมันยังไม่เข้ากัน
ม โอเคครับผม
อ่า
อ่ะทุกคนเรามาดูไฟหน้าอีกทีนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นไฟหน้า Gen สามนะ นี่ตัว Nike เขาก็จะย้ายมาละตรงนี้ โอเค แล้วก็เป็นกันชนหน้าแต่งถูกไหมครับพี่โจ
ถูกต้องครับ
อ่า อันนี้เป็นกันชนหน้าแต่ง จริง ๆ มันก็กันชนหน้าคล้ายๆกับตัว Gen สองของพี่เลยใช่ไหม
ถูกต้องครับอันนี้เขาเรียกว่าทรง ไอ เอส F Sport สองพันยี่สิบเอ็ด
อ่าครับ ครับ
สังเกตจากตรงนี้ครับจะเป็น curve เดียวกันกับตัวสีน้ำเงินเลย
อ๋อ
อ่าเราถึงเรียกมันว่าของแต่ง
โอเค เข้าใจแล้ว แล้วก็จะมีลิ้นหน้าหนึ่งชิ้นถูกไหมครับพี่โจ
ใช่
ครับผม ฝากระโปรงกับแก้มยังไม่ได้แปลงถูกไหมครับ
อันนี้เราไม่ได้ไปยุ่งมันครับของเดิม
อ่าครับ
อ่า
มันแตกต่างไหมพี่โจ ถ้าเกิดเป็นตัว minor change ฝากระโปรงกับแก้ม
ไม่ต่างครับเป็นอันเดียวกันใช่ครับ
เหมือนกันเลย โอเคครับผม แต่ว่าคันนี้จริง ๆ มันก็มีตัว F ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับ F Sport จะเป็นเครื่อง
อือฮึ
สองพันห้าร้อย
อ๋อ ต่างกันเยอะไหมพี่โจ
อืมเอาจริงๆมันพี่ว่ามันวาง position รุ่นย่อยแปลกๆเพราะว่า
อ่าครับ
เครื่อง สองพันห้าร้อย เนี่ย
ครับ
มันคือเครื่องตัวเดียวกับ Gen สอง
เอาเหรอ
แต่มันดันไปวางไว้อยู่ในตัวท็อปสุด
อ๋อ
พี่ก็เลยว่ามันรุ่นนี้มันแปลกๆนะ
<laughs> อ่าครับผม
ตลาดแปลก
ครับผม แล้วราคาก็แพงกว่าเยอะด้วย
ๆแพงกว่าเยอะครับพี่ก็เลย
โอเค
น่าจะเป็นตัวที่ Lexus ขายน้อยอันดับต้นๆเลย เพราะว่า
ครับผม
มันแปลกจริงๆอ่า
อ่าครับผม โอเคอ่าเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านข้างเพิ่มนะครับทุกคนอย่างคันนี้มีเปลี่ยนล้อด้วยเนาะพี่โจเนาะ
อ่า อันนี้ล้อฟอร์ดครับ
อ่าเป็นล้อฟอสหนึ่งชุดนะครับทุกคนนะแล้วก็ยางจะเป็นมิชลินสปอร์ตห้านะครับทุกคน
นะ ใช่ อ่า
เบรกเปลี่ยนเพิ่มถูกป่ะครับพี่โจ
ถูกต้องครับเบรกทำเพิ่ม
อ่า เบรกเปลี่ยนเพิ่มนะแล้วที่สำคัญคันนี้ได้ข่าวมาว่าเปลี่ยนช่วงล่างมาด้วย
ถูกคันนี้เปลี่ยนช่วงล่างด้วย เปลี่ยนโช้คมา
ครับผม
อ่า
ปกติที่ผมเคยได้ยินมาส่วนใหญ่ Lexus นี่เขาจะไม่ค่อยยุ่งเรื่องช่วงล่างใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
ครับผมคันนี้ทำไมโจทย์ถึงแบบเปลี่ยนช่วงล่างพี่โจ
อ่า อ่า เพื่อนสมาชิกคนนี้ พี่คิดว่าน่าจะเป็นนักสะสมรถเนาะ
อ่าครับพี่
อ่า เขาต้องการให้ fitment ตรงเนี้ย
ครับ
มันพอดีกับยาง
อ๋อต้องการโหลดลงมาถูกไหม
ใช่เขาโหลดลงมาแล้วต้องการให้มันพอดีกับยาง
อ่าครับพี่
เขาต้องการความสวยงามเรื่องของ fitment ก็เลยโฟกัสมาที่โช้ค
อ่าครับผม
กว่าพี่จะหาโช้คใส่ให้เขาได้ยากมาก
ครับ
เพราะกลัวสั่งมาแล้วมันไม่ได้อย่างที่เขาต้องการ
เอาเหรออ๋อ
ใช่ อันนี้ทำทำการบ้านค่อนข้างเยอะ
อ่าครับผม
อ่า
feel มันเป็นยังไงพี่พอพอเปลี่ยนช่วงล่างแล้ว
feel ขับใช่ไหมลูก
อ่าใช่พี่
feel ขับก็กระชับขึ้นแต่ก็กระด้างขึ้นด้วยอ่ะก็เป็นปกติครับ
ครับผม อ๋อครับผม
อ่า
ปกติส่วนใหญ่เขาจะเน้นช่วงล่างเดิมเนาะ Lexus
อ่ะถูกต้องอ่า
ใช่ไหม แต่ว่าคันนี้คือต้องการโจทย์แบบให้รถเตี้ยลงมาอีกนิดนึงอ่าก็เลยเลือกที่จะเปลี่ยนโช้คถูกไหมครับแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นโช้คของทางต่างประเทศถูกไหมครับพี่โจ
ถูกต้องครับ ใช่ ถูกต้องครับ
เพราะว่าบ้านเราน้อยมากที่จะมีโช้คตรงรุ่น Lexus เนาะ
ถูกต้อง แล้วก็น้อยมากที่เจ้าไหนจะกล้า confirm ว่ามันจะได้ตาม Objective ที่เขาตั้ง
อื
อ่า เพราะว่าถ้าไม่ได้ตาม
ม
Objective เขาก็ไม่เอา
อ่าครับพี่โจโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านข้างเพิ่มอย่างด้านข้างก็จะมีสเกิร์ตนะพี่โจเนาะ
อ่า อ่า ด้านข้างก็จะมีลิ้นข้างครับผม
จะมีสเกิร์ตนะครับหนึ่งชิ้นนั้นเพื่อนนะพวกกระจกอะไรพวกเนี้ยเดิมหมดเลยเพื่อนเดิมหมดเลยอันนี้จะเป็นล้อด้านหลังนะครับด้านหลังมีเปลี่ยนเบรกด้วยถูกไหมพี่โจ
เดิมหมดครับ อ่า ถูกต้องครับ
หน้าหลังเปลี่ยนหมดเลยนั้นเพื่อนนะ
ถูกต้อง หน้าหกหลังสี่
สวยมาก ครับผมแล้วก็ตัวคาลิปเปอร์เขาจะสกรีนเป็นตัว F Sport นะพี่โจเนาะสวยมากเพื่อนๆสวยมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างด้านท้ายอย่างด้านท้ายคันนี้
ถูกต้องอ่า
ไอ เอส สามร้อย เอช มีอะไรบ้างพี่
อ่า คันนี้ถ้าด้านบนเลยก็คือ ducktail
อ่าครับผม
อ่า อันนี้คาร์บอนแท้ด้วย
ครับ
อ่า แล้วก็จะมีไฟแต่งที่เป็นรูปตัว L แล้วก็เต็ม
ครับเออผมเห็นหลายคันชอบใส่ไฟท้ายแบบนี้กันนะพี่
อ่า ก็จะเป็นไฟท้ายของรถยุคใหม่ พี่ว่ามันสวยดีนะอ่า
อ๋อครับผมครับผม
แล้วมันคงเอกลักษณ์เป็นรูปตัว L
ครับผมก็คือมันจะเป็น L ยาวไปเลย
ถูกถูกต้องครับอ่า
อ่าโอเคโอเคประมาณนี้
แล้วก็คันนี้ก็จะมี diffuser คาร์บอน
ครับ
อ่า แล้วก็จะมีปลายท่อคู่
ครับ
อ่า
กันชนท้ายเดิมถูกไหมพี่
อันนี้ของเดิมลูกอ่าอันนี้กับอันนี้ของเดิม
กันชนท้ายเดิม อ๋อโอเคของแต่งก็จะมีหลักๆนั้นเพื่อนนะจะมี ducktail เนาะเป็นคาร์บอนหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็จะมีไฟท้ายแต่งเนาะมาถ่ายกี่คันก็จะเจอแต่ไฟท้ายทรงประมาณเนี้ยโอ้ยพี่
ครับ <laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะใส่ไฟท้ายแบบทรงประมาณเนี้ยแล้วก็กันชนหลังเดิมนั้นเพื่อนนะแล้วก็จะมี diffuser ที่เป็นคาร์บอนแบบทั้งชิ้นเลย ประมาณนี้ท่อไม่ได้ทำนะพี่โจเนาะ
อ่า เป็นปลายท่อหล่อครับ
อ่าโอเคก็คือจะเป็นปลายท่อปกตินะอันนี้สามารถทำท่อได้ไหมพี่ Lexus
จริงๆก็ทำได้แต่น้อยคนที่จะทำล่าสุด คันนี้ โอ้โห
อ่าฮะอ่าฮะ คันนี้
คันนี้ตอนซื้อเข้ามาทำท่อมาแสนเกือบแสน
ครับ โอ้โห
ลั่นมากคันนี้
ครับผม
อ่าก็คือทำมาทั้ง header เลยแล้ววิ่งดีขึ้น
ครับผม
อ่าแต่ เสียงลั่นจริง
ครับผม
ก็ตอนแรกที่ขายคันนี้ไปเพื่อนสมาชิกก็ท่อมันดังไปนิดแต่สุดท้าย
อ๋ออ๋อไม่ค่อยชอบ
อ่าแต่สุดท้ายก็เสียดายเพราะว่าเขาทำมาจริง
อ่ะฮะ
แปดหมื่น กว่าบาท
โอ้โหท่อเกือบแสนนะ
ใช่ท่อเกือบแสน
ปกติเราจะไม่ค่อยเจอคนขับ Lexus ที่ไปเปลี่ยนท่อใช่ไหมพี่
เนี่ยตั้งแต่ทำมาหกปีเจอ ไอ เอส มาห้าสิบคันเนี่ยคันแรก
ครับ คันแรกที่เปลี่ยนท่อเลยเหรอ
ใช่ซึ่งซึ่งห้าสิบคันนี่พี่คิดว่าก็ก็น่าจะหมดประเทศแล้วมั้งเพราะว่า
<laughs> ครับผม
รถทุกคันตอนนี้ ผ่านมือพี่พี่ว่าน่าจะมีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมครับผมครับผม
ถ้าเป็นรถเก่านะครับ
ครับพอมันทำท่อแล้วเสียงมันประมาณไหนอะพี่มันดังมันดังขึ้นมากไหม
โอ้ยดังขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวพี่ให้ทีมงานลองสตาร์ทดูแล้วเดี๋ยวหนูลองไปตัดต่อลงคลิปได้
อ่าฮะ ได้เดี๋ยวผมค่อย อ่าเอา insert แรกเดี๋ยวพี่ เนาะ
อ่าได้
ได้ครับเดี๋ยวผมดูคันนี้ภายในนิดนึงพี่โจ
อ่า
อ่ะ เดี๋ยวมาดูภายในเพิ่มภายในนี่คือเดิมถูกไหมพี่โจ
เดิมกิ๊บครับ
อ๋ออันนี้คือภายในเดิม
อ่าจะมีแค่จอ Android
อ๋อที่เปลี่ยนเนาะพี่เนาะ
ถูกต้องครับ
โอเคครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็น F นี่คือพวงมาลัยอะไรก็จะเป็น F ปกติใช่ไหมพี่
ถูกต้องพวงมาลัยเป็น F ด้วย
อ๋อโอเคอันนี้เป็นภายในดำแบบนี้เลยสามารถเลือกได้ไหมพี่ตอนซื้อรถป้ายแดง
เหมือนเดิมเลยลูกเลือกได้เพราะว่ามันเป็นแบบ
เลือกได้
ซี บี ยู ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋ออารมณ์เหมือน config เลยนั้นเพื่อนนะก็คือสั่งนำเข้าเลยต้องการแบบภายในสีอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ ถูกต้อง ถูกต้องครับ
อ๋อโอเคแต่ว่าคันนี้คือภายในเป็นดำล้วนหมดเลยนั้นเพื่อนนะ
ถูกต้องครับ
เบาะดำทุกอย่างหมดเลยนั้นเพื่อนนะเบาะปรับไฟฟ้านะครับเนี่ยประมาณนี้ โอเคแล้วคันนี้มีโปรเจกต์ทำอะไรไหมพี่โจ
คันนี้น่าจะสุดแล้วลูกเพราะว่าตัวนี้ไม่สามารถอัพต่อได้เหมือน
อ่าครับผม
Gen สอง
อ๋อ
อ่าเพราะ Gen สอง มันอัพเป็น F ได้อีก
อ่าครับผมครับผม
อ่า F Power
ครับอ๋อแต่แต่ว่าไอ้ตัวนี้คือไม่มี F ใช่ไหม F power
ตัวนี้ไม่มี F ใช่
อ๋อไม่มี F อ๋อมันก็เลยสุดแค่นี้
ใช่ครับ สุดแค่นี้อันเนี้ยคิดว่าก็น่าจะสุดสุดจัดประหลัดบอกแล้ว
<laughs> ครับผม
ถ้าไปไกลกว่านี้ก็อาจจะต้องย้ายหลังคาทำสลูป
อ๋อสามารถทำได้ใช่ไหม
อ่าทำได้ครับทำได้
ทำได้อ๋อก็คือเดิมเลยคือตอนนี้มันยังไม่มีซันรูฟนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อเดิมเลยยังไม่มีซันรูฟแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ใช้ตัวนี้อยู่แล้วต้องการซันรูฟก็สามารถทำได้
ทำได้ครับตัวนี้พี่ว่าก็ rare item แล้วอย่างที่บอกว่ามันมีแค่น่าจะเจ็ดคันในไทย
ครับ ครับตอนออกป้ายแดงที่ผมรีวิวสิบล้านปะ
ตัวนี้เจ็ดล้าน
เจ็ดอ๋อเจ็ดล้านอ่า
อ่า ตัวสิบล้านพี่เอาไป maintenance อยู่
อ๋อโอเคโอเค
อ่าตอนนี้ตัวสิบล้านไม่ได้อยู่ตรงนี้
โอเคครับผมแล้วคันดำอ่ะพี่โจส่วนใหญ่เขามาทำอะไรอ่ะพี่ลูกลูกค้า
อ่าคันนี้เขามาฝากขาย
อ่าฝากขาย
อ่าคันนี้คือ จี เอส สองห้าศูนย์ Top Sunroof
อ่าครับอ๋อโอเค
อ่าแล้วมี Mark Levinson อันนี้เขาเพิ่งทำสีกลับมาแล้วเขาก็มาฝากขาย
โอเค อ่าครับข้างหลังก็ ไอ เอส นะพี่เนาะสองคันสีเงินกับสีดำเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
อ่าสีเงินกับสีดำโอเคประมาณนี้เลยอันนี้ถามนิดนึงพี่ค่า maintenance ตัว Lexus แพงไหม
พี่บอกเป็นอย่างนี้ดีกว่าลูกประเด็นการดูแลรถเนี่ยมันมีแยกเป็นสองเรื่องเรื่องเสื่อมกับเรื่องเสียเสื่อมนี่คือใช้ไม่ใช้เดี๋ยวมันหมดอายุ
ครับ ครับ อืม
กับเรื่องเสียเนี่ยนานๆทีเขาเรียกอยู่ดีอะอย่าง อี ซี ยู เสีย
ครับผม
ไอ้พวกนี้มันมันไม่ได้ว่าเสียทุกคันนานๆทีมันเสีย
ครับ ครับ
หรือบังเอิญมันเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกเรื่องของค่าเสื่อมในการดูแลรักษาก็ maintenance เหมือนทั่วไป
ครับ ครับ
อ่าส่วนในเรื่องเสียพี่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้เสียอยู่แล้วอันนี้คือข้อดีของ
ครับ
Lexus เลยเพราะฉะนั้นอย่างรถพี่เนี่ยอ่าอย่าง
ครับ
ไอ เอส Gen สอง ที่เราเคยถ่ายไป
อ่าฮะ ครับ
พี่เคยรวบรวมค่า maintenance ทั้งหมดทั้งเสื่อมทั้งเสียรวมกันหกปี หกหมื่น โลเนี่ยพี่ซ่อมไปประมาณ เจ็ดแปดหมื่น เอง
ถือว่าน้อยมากถูกมากด้วยนะ
น้อยมากน้อยมากๆครับเลยเลยอยากบอกเพื่อนๆเนี่ยเฮ้ย
อ่าครับผม
Lexus เนี่ยจริงๆพี่เคยคิดออกโปรเจกต์นะอยากจะออก บี เอส ไอ แบบ Benz เอ้ยบีเอ็มไปเลย
อ่าครับครับ ครับดูแลตลอดการใช้งานห้าปีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าเพราะว่า ถูกถูกถูกเพราะว่าพี่ว่ามันไม่ค่อยเสียไง
อ่าครับ อ่าครับผม
อ่าพี่ก็เลยดูแลคิดว่าอยากดูแล
ครับ หลักๆก็น่าจะเปลี่ยนพวกของเหลวน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ถูกของเหลวช่วงล่างใช่ทั่วไปเลยครับไม่ค่อยมีอะไรให้ซ่อมเลย
ทั่วไปเลย อ๋อครับ ครับ แล้วอย่างอะไรอย่างเงี้ยพี่มันสามารถหาในบ้านเราได้ไหมหรือว่ามันจะต้องสั่งนอกอย่างเดียว
อ่าอะไรเนี่ย จริงๆตอนเนี้ยถ้าบางรุ่นพี่มีทำพวกตระกูล F อยู่แล้วเดี๋ยวจะมีอะไหล่มือสองเพียบเลยส่วนอะไหล่ทางเลือกพี่นำเข้าให้หมดเพราะว่าในประเทศไทยไม่มีผู้ผลิต
ครับ อ๋อ ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าส่วนแท้ก็สั่งจากศูนย์ไทยศูนย์ญี่ปุ่นบ้างศูนย์จีนบ้างอันนี้พี่ก็จะเลือกให้ว่าที่ไหนทำราคาดีเพื่อสมาชิกก็จะได้ของที่ราคาดีขึ้นอ่ามันจะได้ประหยัดเงิน
ครับ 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 อ๋อ อ๋อถ้าเกิด อะไหล่ทางเลือกราคาก็จะถูกกว่าของแท้ใช่ไหมพี่
โอ้ อะไรทางเลือกถูกกว่าเยอะครับอ่ายิ่ง
ครับผมก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ยิ่งบางตัวเช่นอ่าอย่าง rack พวงมาลัยอย่าง
ครับผม
อ่าตัวนี้เลย rack พวงมาลัยเนี่ย
อ่าอ่า
แท้ประมาณแสนหก
แท้นะพี่แสนหก
ใช่แต่ถ้าทางเลือกลงมาเหลือสามหมื่นกว่า
โอ้โหหายไปเจ็ดหมื่นเลยนะ
ใช่หายไปเจ็ดแปดหมื่นเลย
โอ้โหสุดยอดสุดยอดก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือก
อ่า ใช่ครับใช่ใช่
อ่า โอเคได้เลยเดี๋ยวพี่โจฝากช่องทางการติดต่อหน่อยเผื่อเพื่อนๆมี Lexus อยากจะขายอยากจะปรึกษาอยากจะแต่ง
ก็ติดตามผมหลักๆผมจะโพสต์อยู่ในกลุ่ม Lexus Family Thailand ในช่องทาง Facebook เนาะ
อ่าครับผม
ก็ทำบทความให้ความรู้ไว้น่าจะหก หกร้อยบทความได้แล้ว
ครับผม
เพื่อนๆอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ลองถามได้ครับเนาะเพราะว่าอยู่ในฐานะผู้ใช้เองด้วยเพราะใช้เกือบทุกรุ่นละ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ซื้อมาใช้หมดอย่างล่าสุดเพิ่งประกาศเป้าหมายไปว่า เดี๋ยวจะซื้อรถทุกรุ่นมาใช้จริงๆอย่างเช่น
ของ Lexus เลยเหรอพี่
ถูกจะซื้อมาใช้ทุกรุ่นแต่ยกเว้นซุปเปอร์คาร์บางรุ่นที่
อ่า
ปัจจุบันราคามันยังเกิน
พวกแอล ซี ห้าร้อยอะไรพวกนี้ใช่ไหมใช่ไหมอ่า
อ่า พูดง่ายๆว่าถ้ารถป้ายแดงเอ้ยถ้ารถมือสองตอนนี้ราคายังเกินสี่ล้าน
ครับผม
อาจจะไปขอศูนย์มา test
อ่าอ่าอ่า
อ่าแต่ว่าถ้าไม่เกินสี่ล้านเดี๋ยวจะซื้อมา
ครับ
test เองหมด
ทุกรุ่นเลยเหรอพี่
ทุกรุ่นเพราะตอนนี้โจทย์คือพี่จะเก็บ
โอ้โห
feeling
อ่าครับพี่
ทุกคันด้วยตัวพี่เอง
ครับผม ครับ
เพื่อที่ว่าเวลาทำบทความ มันจะได้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
อ่าครับ
อืมนั่นแหละ
แต่ว่าในปีนี้เพื่อนๆเตรียมได้เห็น rcf แน่นอน
แน่นอน
แน่นอนเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเลย
แน่นอนโอ้โหอันนี้ คันนี้คนรอดูเยอะมาก
ใช่ใช่เดี๋ยวรอเลยสัก สองถึงสาม เดือนเนาะ
ก็ระยะเวลาทำสองเดือน แต่ทีเนี้ยรอคิวอยู่
ครับ
เพราะเดี๋ยวมีจี
ครับ
เอส เอฟ ไอ เอส เอฟ แล้วถึงจะเป็น คิว อาร์ซีเอฟ
ครับตอนนี้รถมันมาที่ไทยแล้วถูกไหมพี่
ใช่มาถึงไทยแล้ว ครบหมดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเลยได้พี่โจวันนี้ขอบมากครับขอบมากครับ
มา ได้ครับสวัสดีครับ
โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็พามาดู ไอ เอส สามร้อย เอช นั้นเพื่อนนะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวปีนี้สัญญาพามาชมแน่นอนเพื่อนนะ rcf นั้นเพื่อนนะใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยไปละบ๊ายบาย